มันจะมีบางข้อที่อาจารย์ไม่ได้สอนพวกเรานะครับ อาจารย์ข้ามไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียนทฤษฎีด้วยใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์ข้ามไปเป็นปฏิบัติไปเลยนะครับ แต่ว่าข้อสอบเนี่ยมันออกเป็นทฤษฎีไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาติวกัน อย่างเช่นโจทย์ถามว่านะครับ ข้อใดเป็นองค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดียนะครับ องค์ประกอบ สื่อมัลติมีเดียนะครับ จะเป็นสื่อมัลติมีเดียได้ต้องมีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมมี 5 ชนิด มีอะไรบ้าง อย่างเช่น ข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง และภาพวิดีโอ ใช่ ทีเนี้ย choice ก็จะมีกขคงนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นองค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดียใช่ไหม ก็สมมุติกอไก่กอไก่จะเป็นเสียง วิดีโอ DVD ขอไข่เป็นข้อความเสียง VCD อะไรพวกเนี้ย ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องไปจำนะครับ ก็คือไปดูซิว่าองค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดีย 5 ชนิดเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจำ5ตัวเนี้ยได้เนี่ย ตอนที่เราสอบเราก็จะเจอคำตอบ มันจะมี choice หลอกอยู่ประมาณนั้น อันนี้ข้อแรก ข้อต่อไปข้อใดไม่ใช่รูปแบบของสื่อมัลติมีเดีย สื่อมัลติมีเดียเนี่ยจริงๆมันต้องสอนนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้สอนอยู่แล้วก็จะบอกให้ไปหาตอบมาแล้วกันรูปแบบของสื่อมัลติมีเดียเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 7 หรือ 8 ชนิดนี่แหละนะครับ มีอะไรบ้างอย่างเช่นสื่อมัลติมีเดียมันจะแยกเป็นประเภทนะครับว่าเฮ้ยสื่อมัลติมีเดียเป็นวิดีโอเป็นภาพพวกนี้เราผลิตขึ้นมาเพื่ออะไร อย่างเช่นเพื่อการศึกษาหรือ education สื่อมัลติมีเดียประเภทการศึกษาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสื่อการสอนนะครับเป็นคลิปวิดีโอจาก YouTube จากอะไรเงี้ยเป็นสื่อประเภท education หรือเป็นสื่อที่ใช้สอนสาธิต หรือว่าเอาไว้ฝึกทักษะนะครับ ก็จะเป็นประเภทของ training แบบอารมณ์เหมือนเราไปดูท่าออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบ training มัลติมีเดียหรือเกี่ยวกับโฆษณาสินค้านะครับ ก็จะเป็นประเภท Sales and Marketing อีกอันหนึ่งที่อยู่ใน choice ในโจทย์ของเราเนาะ Database Multimedia โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่รูปแบบของสื่อมัลติมีเดียนะครับ เราลองไปหาประเภทดู เราก็จะเจอ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ข้อต่อไปเนี่ยมันก็จะถามว่าข้อใดคือความหมายของ storyboard อาจารย์เชื่อว่าทุกคนอ่ะ ถ้าเราพูดถึง storyboard ใช่ไหมเราจะรู้อยู่แล้วว่า storyboard คืออะไรมันคือการเขียนแบบไหน มันคือกรอบอะไรยังไง อาจารย์เชื่อว่าอ่าน choice แล้วตอบได้เลยข้อนี้ฉะนั้นไปต่อเลยนะ ส่วนประกอบของ Storyboard ควรจะมีอะไรบ้าง นะครับ เราลองนึกถึงแผ่นกระดาษ A4 1 แผ่น ในกระดาษ A4 มันจะมีอะไรบ้าง มีกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ เขียนวาดภาพ มีคำบรรยายใต้ภาพ
ว่า
ประมาณนั้น
โอ้โห18แล้ว
นะครับ อันนี้บอกเฉลยไปเลยเนี่ย
จริงกันว่า
ข้อใดไม่ควรเขียนลงใน Storyboard หมายความใน Storyboard เราเนี่ยไม่ควรเขียน ไม่ใช่ว่าเขียนไม่ได้นะ แค่ไม่ควรเฉยๆ ลองดูแล้วหาคำตอบกันเอง
วันเกิดคนเขียนอาจารย์
ข้อใดไม่ควรเขียนลงใน Storyboard ตัวละคร ควรเขียนไหม ถ้าไม่เขียนจะเป็นอะไรไหม มุมกล้อง เสียงดนตรี หรือโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อ
อ่ะเจ๋ง
อะไรที่มันแบบไม่ต้องเขียนก็ได้อะ
เจ๋ง
ไม่ค่อยมีผลอะไรเงี้ย
เจ๋งอะไรเนี่ย
ตัวละครมุมกล้อง เสียงดนตรี แล้วก็โปรแกรมตัดต่อ ลองคิดเอา
ปวดหัวต้องไปเราดิ
นะ ลองคิดเอานะ ข้อนี้ ได้อยู่แล้ว อันนี้ได้ไม่ยาก
นะ
ไม่ยาก ก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ Storyboard ทีนี้มันก็จะมีไปถามเกี่ยวกับโปรแกรมที่เราใช้ในการทำ Storyboard โปรแกรมที่เราใช้ทำ Storyboard คือโปรแกรม Storytype นะครับ ที่เราเคยเรียนกันไปตอน ต้นแรกๆเลย นะครับ โจทย์มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย มีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งถามว่า ไอ้โปรแกรมเนี้ย ตอนที่เราสร้างงานนะลูก เราสามารถสร้างงานได้ขนาดเล็กสุดกี่พิกเซล และขนาดใหญ่สุดกี่พิกเซล เล็กสุดได้เท่าไหร่ ใหญ่สุดได้เท่าไหร่ สังเกตง่ายๆเลย เราเข้ามาที่โปรแกรมนี้แล้วกด create storyboard เราเลือกตรงนี้เป็น custom มันจะแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าเราสามารถสร้างขนาดเล็กสุดได้เท่านี้ ใหญ่สุดได้เท่านี้ นี่คือคำตอบ ถ้าใน choice ไม่มี เอาที่มันใกล้เคียงที่สุด โอเคไหม อีกข้อหนึ่ง จะถามเกี่ยวกับพวกเมนู รอหนึ่ง มันจะมีเมนูตรงนี้ใช่ไหม อาจารย์จะมี choice กขคงที่เป็นรูปเมนูพวกนี้มาให้ โจทย์จะถามว่าเมนูที่ใช้สร้างจุดๆๆคือเมนูหรือว่าคือรูปไหน แค่นั้นเอง อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราอ่านโจทย์เนี่ยเราตอบได้เลย
อ๋อ
คือมันง่ายมาก อาจารย์ออกข้อสอบแบบ โคตรง่าย
ขอขนาดอีกได้ไหมคะ
ฮะ
ที่อะไรเล็กสุดใหญ่สุดอะ
ขนาดเล็กสุดใหญ่สุดใช่ไหม อยากรู้มาเปิดที่โปรแกรมนี้ดู แล้วก็ กด create ขึ้นมา มันก็จะแจ้งเตือนบอกว่า ขนาดที่เราสร้างได้เล็กสุดเท่าไหร่ ใหญ่สุดเท่าไหร่ เนี่ยเรากด create นะ
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมปรับเป็น custom ปุ๊บ
เออ
มันจะแจ้งเตือนว่าสร้างได้เล็กสุดเท่าไหร่ใหญ่สุดเท่าไหร่
ไก่
แต่ถ้าไม่มีเอาที่ใกล้เคียงไปละ
จอก ไก่ ไก่
อ่ะ
ไก่
ทีนี้
ไก่
เรื่องสตอรี่บอร์ดจบไปแค่นี้ เมื่อกี้ไปแล้ว 10 ข้อ ไวมาก จริงมันง่าย มันง่ายมาก
จำได้แค่ใหญ่สุดใหญ่สุด
อาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีสมาธิอ่านอ่ะ เราจะเจอคำตอบในตัวมันเองเลย
ไม่เคยได้ยินนะง่วงจอด
อ่ะ มีอะไรอีก โจทย์ถัดไปนะครับ ถามว่าอันนี้เกี่ยวกับวิดีโอนะ แต่เอาตัวเลขยึดตัวเลขเข้ามาก่อน ในวิดีโอที่เราทำกันเนี่ยนะครับ โจทย์ถามว่า คุณภาพวิดีโอ 720p 720p นะครับ ไอ้เลข 720 เนี้ยคืออะไร
คุณภาพความชัด
กอไก่ ความละเอียดวิดีโอในแนวตั้ง
ความละเอียด
ขอไข่ ความละเอียดวิดีโอในแนวนอน คอควาย ความละเอียดของวิดีโอแบบ progressive scan ที่ 720p งองู ความละเอียดวิดีโอแบบพิกเซลที่ 720 อ่ะ อธิบายก่อน
เอออาจารย์
ข้อนี้อาจจะงง แต่ถ้า อ่านโจทย์ดีๆ มันจะมี2 choice ที่เราสามารถตัดทิ้งมันได้เลย
กอไก่กับขอไข่
กอไก่ขอไข่ตัดทิ้งเหรอ
เฮ้ย
เออ ตัด choice ที่เราเรียกยากๆออกไปซะ
เดียว
โอเค
ทีนี้
ใจ
เวลาเราพูดถึงเลข 720 เราเห็นไหม
ใจใจ
มันจะขึ้นด้วย 1280 คูณ
ใจ
720 เสมอนะ เวลาเราเลือกเป็นไซส์วิดีโอขนาดนี้ หรือเราไปเปิด YouTube อ่ะ เขาก็จะมีเป็น 720 ใช่ป่ะ แล้วก็ 1080 ไปเลย
หืม
นั่นหมายความว่าไอ้ 720 เนี้ย คือตัวเลขอะไร ถ้าเราเหลือ2 choice เมื่อกี้
ความชัดในแนวนอน
อาจารย์ครับคือตอนแรกน่าคือความกว้างหรือความยาวนะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าอาจารย์เซตเท่านี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลองสร้างดู ให้เราลองดูนะ
ครับผม
720 คูณ ไอ้ 1280 ใช่ไหม คูณ 720 พอสร้างกดสร้างปุ๊บ มันได้กระดาษ A4 เป็นแนวนี้ พอตอบได้ไหมว่าอะไรคือแนวตั้งแนวนอน
อ่า
720 คือแนวนอน
ไม่รู้ ไม่ต้องคุยกัน ไปกันต่อ
จาน ไปกันปะ
นี่ตัด choice ให้2 choice แล้วนะ คุยกันเองสิ
อุตส่าห์
ไม่รู้ คิดง่ายๆ เลขมากมันก็ต้องยาวกว่าเลขน้อย และ 720 อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง มันเลขน้อยแล้วเลขน้อยมันก็ต้องสั้นกว่าอะไรสั้นกว่า แนวตั้งหรือแนวนอนสั้นกว่า นั่นคือคำตอบ
ตั้ง
เห็นปะ ง่ายๆ
ไม่คุยด้วย
โจทย์ข้อต่อไปถามว่า เทคโนโลยีการเผยแพร่ภาพ ณ ปัจจุบันเนี้ย เป็นมาตรฐานอะไรบ้าง มีมาตรฐานอะไร
ไม่รู้
เชื่อได้ว่าเราไม่รู้หรอก อ่านโจทย์ไม่รู้ แต่ถ้าอ่านช้อยอ่ะ
ก็ไม่รู้
ตอบได้
E A ถ่าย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 
ช้อยมันเป็นกขคงอันนี้มันเป็นตัวย่อ
ถ่าย ถ่ายรู้
นะครับแต่ว่ามันจะมีตัวเต็มเขียนไว้ให้แบบเป็นไม่ใช่ตัวย่อลูก
ใจใจอย่าเพิ่ง
ทีนี้ ถ้าเจอข้อนี้นะ
สแตม
ง่ายๆเลย
สแตมสแตม
เราคุ้นเคยกับตัวไหนมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราแบบคุ้นเคยไม่รู้
อันที่ สาม
ไปเลย
สาม
HDTV ครับ
ซาซาซาอย่าเพิ่ง
แค่นั้นแหละ ไปละ
เอ้ยแบนนะแบนนะอย่าเพิ่งเอาออกก่อน
ประมาณนี้
เอาลงไปดีอันนั้นน่ะอันนั้น
เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะไปเกี่ยวกับพวกโปรแกรม After Effects ละเมื่อกี้ Story Type เกี่ยวกับ Storyboard ตระกูลเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าทำร้าย
ถัดไปเกี่ยวกับ After Effects ห้องนี้โปรแกรมมันเด้งปะ
แม่งลงบ่อกี่รอบ
ไม่เด้งใช่ไหมหรือเด้ง
ไม่รู้
เดี๋ยวชักเน็ตออกก่อนการมันเด้ง ต่อไปก็จะเกี่ยวกับ After Effects นะครับ
ไม่
ข้อแรกเลยโคตรง่ายเลยใครตอบไม่ได้ก็ตกไปซะ โปรแกรม AE ชื่อเต็มว่าอะไร
Adobe After Effects
เอา Adobe Photoshop ครับ
ฮะ
Adobe Photoshop ครับ
โอเคเก่งมาก
นี่ใช้ไปแล้ว
ทีนี้ ข้อนี้จะยากนิดหนึ่งโจทย์ถามว่าถ้าเราต้องการพิมพ์ข้อความ ลงไป บนหน้าจอเนี่ยเราจะ ทำได้ยังไง ปกติอาจารย์สอนก็คือเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ทีนี้ในช้อยกขคงไม่มีแบบนั้น
อาจจะไปช่องข้างล่างใช่ไหมจ๊ะ
เราสามารถทำได้หลายวิธี วิธีแรกคือกดตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มาคลิกที่จอ
เอาวิธีที่อาเจาะจะจะจานออกในข้อสอบ
วิธีที่สองคลิกขวาตรงนี้ new แล้วก็เลือก text ก็ได้ วิธีที่สามคลิกตรงนี้ new แล้วก็ text ก็ได้
อ๋อ
ฉะนั้นในช้อยมีอยู่ข้อเดียวจบ
แหม
ไปต่อ
เฮ้ย
ทีนี้ โอ้ยปิดเน็ตไปแล้วมันจะได้ไหมก็อ๋อลืมปิด
มัน
Wi-Fi โทษที
เฮ้ย
รอแป๊บนึง โจทย์ข้อถัดไปถามว่า ถ้าเราต้องการปรับหรือจัดตำแหน่งตัวหนังสือ เราจะต้องไปที่เครื่องมือใดอาจารย์ไม่เคยสอนด้วย
ดูชาร์จแบตก่อนแบตจะหมดแล้ว
อาจารย์ก็ต้องบอก
ไม่บอก
เฮ้ย
ไอ้ยี่ไก่กูแบตหมดแล้ว
เครื่องมือในการจัดตัวหนังสือ
ซื้อให้เลย
หมายความว่าสมมติอาจารย์พิมพ์ข้อความไปใช่ไหมครับ
15 ล้าน5 แสนเยนกูดูราคา
เป็น 1 2 3 4 5 6แบบนี้
โกงอ่ะ
ทีเนี้ยมันอยู่ตรงริมจอใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าอาจารย์อยากให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับอยู่กึ่งกลางของจอโดยที่เราไม่ต้องเอาเมาส์มานั่งเดาว่าตรงไหนคือกลางจอนะครับ
อะไรนี่แค่300 โอ้ยจะตี ซื้อเลย
เราจะต้องใช้เครื่องมือนี้เห็นปะ
อะไรอ่ะ A A A I
รู้สึกว่าไม่แรง
L
เออไม่
เราใช้เมนูนี้ในการปรับให้มันอยู่กลางจอซึ่งจริงๆอาจารย์ต้องสอนแต่อาจารย์ไม่ได้สอนอาจารย์ข้ามไปเรียนแล้ว
แรงนะดิ ซื้ออะไรนะ แดดโค้กไง มันแรงๆ
เออกลัว
ทีนี้โจทย์ถามว่าถ้า
ตัวเมื่อกี้ไม่แน่ใจ
ไม่มีเมนูนี้อยู่บนจอ
ว่า
เมนูนี้หายไป
ตีกันจริงเลย
เราจะต้องไปเอาเมนูนี้มาจากไหน
ตี
Windows
Windows แล้วไปที่ไหนต่อ เมนูตัวนี้
โอ้ยแข็ง
นั่นแหละคือคำตอบ
ความรู้สึกมันเหมือนแข็งเลย
อย่างอื่น
ถัดไปเหมือนกัน
แต่มึงดูดิ
ถ้าเราต้องการปรับขนาดของข้อความล่ะ
แต่มึงกดเร็วดิ เร็วดิ เร็วกูไหม
เราใช้เครื่องมืออะไร อ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่ทีพิมพ์ข้อความใหม่แล้วกันดูซิว่ามันจะเด้งไปเมนูปรับข้อความไหมอาจารย์พิมพ์ข้อความ
ตอนนั้น70
เมนูไหนใช้ในการปรับ
รู้สึกว่ามันแบบ
ขนาดข้อความ นะครับปรับขนาดของข้อความนะ ตรงนี้ปรับได้ใช่ไหมเมนูเทค หนึ่งตัวแล้วนะ เมนูเทคปรับได้นะ มีเมนูอะไรอีก มีเมนูอันนี้อีกปรับได้เหมือนกัน
กูเก็บไว้ที่ทางตรง
มีเมนูอะไรอีกไหมอันนี้ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ปรับไม่ได้ไล่ดูไล่ดูไล่ดู อันนี้ได้ไหมไม่ได้ นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้จะเหลือเพียง2 choice โจทย์ถามว่าเมนูไหนใช้ในการปรับข้อความตัวนี้นะครับจะมีเมนูที่ชื่อว่า text ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่ข้างบน
ไหน หาไม่เจอ text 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 ไหนอ่ะมีเมนูนี้ตัวหนึ่งก่อน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือที่มันเด้งมาตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ อ่ะไม่ขึ้นแล้ว
เย่
มีเทคกับตัวนี้นะครับไปดูเอาว่าใน choice มีตัวไหน ถัดไปเด็กๆข้อสอบของอาจารย์อ่ะมันจะมีปัญหานิดนึง คือเครื่องถ่ายเอกสารที่โรงเรียนมันโคตรกระจอกเลย ปีที่แล้วอ่ะอาจารย์เอาโจทย์ข้อนี้ไปสอบ ตอนซีร็อกออกมามันเห็นภาพชัดเจนแต่ปีนี้ภาพมันดูไม่ได้เลย มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ว่าเราจะไม่รู้ว่าโจทย์ข้อนี้คือภาพอะไรแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์อ่ะจะปริ้นภาพไปให้อาจารย์ที่คุมสอบดู
คุยแข่งกับยานกัน
ให้เขาชี้แจงว่าข้อนี้ภาพเป็นภาพอะไรโอเคไหมเพราะว่ามันจะเป็นภาพโจทย์มันจะเป็นแบบมีภาพมาให้แล้วถามว่าภาพนี้ เอาไว้ใช้ทำอะไร แต่ก็จะบอกใบ้เราไปเลยว่า
ภาพพวกเครื่องมือเหรออาจารย์
ใช่จะเป็นภาพเครื่องมือพวกนี้สมมติอาจารย์แคปภาพนี้ไปใช่ไหม ก็จะถามว่าภาพนี้เอาไปทำอะไร
อาจารย์บอกก่อนได้ไหมว่าทำอะไรบ้าง
ไม่เคยรถแข่ง
อยู่ใน
มันเกิดมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะ
ประมาณ เอางี้ละกันเป็นเมนูที่เราใช้ทำโลโก้3มิติเราใช้เมนูอะไรบ้างบนนี้ใช้ไม่กี่ตัวเอง
หมุน
เหนื่อยว่ะ
มีไม่กี่ตัวเองเนี่ยบริเวณจอเนี้ย
และ อันที่เป็นไอ
อะ
ไอเดลิ่งดีเกิน
อะไรนะไอรูปตัวคนทำ
อะไร อะไรนะ
ไอ้นั่นน่ะที่
เนี่ยเหรอ
อันไอ้
อันนี้
ไม่กอด
อันนี้
ไอเดลิ่ง 87อ่ะมันไว้ขี่
อ่ะฮะ ไม่ใช่ อันนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่มันคืออะไร
เอาไว้ขยายไงเอาไว้ซูม
โอเค
นี่ไงเอาไว้ซูม ทีนี้มันจะมีโซนนี้แหละที่ออกข้อสอบ
ไอ้ รถ
มีรูปมาให้ถามว่าเอาไว้ทำอะไร มีอีก ในโลโก้เหมือนกันโซนข้างล่างเนี้ยจะมีเมนูหนึ่งที่เราต้องไปกดเปิด จะมีรูปมาให้แล้วถามว่าเมนูนี้เอาไว้ทำอะไร
แค่เราก็
ทำอะไรบ้างอาจารย์
อ่ะทีนี้อีกข้อหนึ่งที่อาจารย์ไม่ได้สอนแต่ออกสอบคืออันนี้
จริงไปโยเลย
โจทย์ถามว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไร เมนูเนี้ย info เนี่ย
หา
อ่ะอาจารย์เปิดเมนู info แล้วอาจารย์ขยับเมาส์เกิดอะไรขึ้น
แต่ค่าเต็มอยู่พี่ว่าน่าจะซื้อขายแล้วเออซื้อ
ค่าแกน
ค่าตัวนี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร
ค่าแกน x แกน y อ่ะ
ใช่ แต่ค่าแกน x y ถูกแล้วแต่ว่ามันเอาไว้บอกอะไร
แค่ของ
อ่า
บอกตำแหน่งเหรออาจารย์
อ่ะมิวพูดถูกนั่นแหละคือคำตอบ
โอเค
โอเค
นี่คันนี้แม็กลาเรน
นี่ไปแล้ว 20 ข้อ duration นะครับ duration มีหน้าที่อะไรครับ duration ตัวนี้
ไม่เอาไม่เอานะมัน
เออมีไอ
เป็นรถที่กูไม่ชอบ
นาทีคลิปเหรอ ไอ
ไม่เอา
ที่
เอาไว้ทำอะไร
กูอยากได้อันนี้มากกว่า
ถ้า duration มีเอาไว้ทำอะไร
แม็กลาเรนโซล่า
ตอนนั้นที่มันเป็น 30 ใช่ไหมอาจารย์ให้แก้เป็นเลข
เวลาของข้อความ
10อ่ะสมมติอาจารย์ตอนนี้แก้เป็น 30 ใช่ไหมลองกดโอเคดู มันจะเกิดอะไรขึ้น
เวลา เวลา
ไม่เป็นไรสิ
30 วิ แล้วถ้าอาจารย์
คือ
ตั้งตรงนี้เป็น
ให้ไง
เอาซักเป็น 5 ล่ะ
เปล่ากูอยากได้สองคันนี้แล้ว
เวลาของคลิปใช่ไหมอาจารย์
กูเล็งตั้งนานแล้วส่วนที่เหลือกูไม่เอากูอยากแตกต่าง
อ่ะเห็นไหมจบที่ 5 วิ ชนะไปทำอะไรก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
ตั้งเวลา
ประมาณนั้นหมดแล้วโปรแกรมนี้ เสร็จแล้วไป Premiere Pro ไป Premiere Pro ต่อ เอาปีนี้แล้วกัน Premiere Pro เนี่ยก็จะมีประมาณ 2-3 ข้อ มีรูปเครื่องมืออันทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าถ่ายภาพนิ่งค่อยๆกดทีละช็อตนะเนี่ย
ผม ไม่มาแข่งโชว์
โอ้อาจารย์
ขี้เกียจจารย์ถ่ายไปเลย
โอ้
ที่หลังซื้อขาตั้งกล้องไหม
ว่าเดี๋ยวเราต้องล้อ
ไม่เป็นไรอาจารย์แขนหนูแข็งแรง
เราค่อยติดถนน
ทีเนี้ย Premiere Pro เนี่ยลูก Premiere Pro นะ เราไม่ค่อยได้เรียนกันใช่ไหมแต่ว่าเราเจอกันเป็นครั้งเดียวแต่ว่าเราต้องสอบอยู่แล้วเราเจอกันครั้งเดียวใช่
เรียนครั้งเดียวเอง
แต่มันออกสอบ
มัน คันเก่า
เอา
ตอนที่อาจารย์ให้เรา ลองทำงานเล่นๆดูอ่ะ
เรียกมันตัวมัน
เอฟเฟกต์
อาจารย์ใส่ลุงชอบโทรมาเวลาข้อนี้เลยเมื่อเช้าก็
มันขับแรง ต่อไป 20 ล้าน
กำลังจะติวข้อนี้อาจารย์ใส่ลุงโทรมา
กูแหกตาเลย โอ้ยเอาทิ้งซะทิ้งซะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่กูวางไงแล้วมันโดน
ไม่มึงดู
โมโหไอ้กิจไงโมโหไอ้กิจ
อะไร อะไร
ไง
เอาใครเรียก เอาอะไรซัน มึงไม่กระดาษไอ้ ไก่ เนี่ยฮะ10 เหตุผลทำไมคนถึงไม่ซื้อ15 ล้านกูเข้าใจแล้ว ไม่เออไอ้ที่นี่เออจัด
คุยอะไรสัตว์
คือกูเห็นคนส่วนใหญ่นะเขาซื้อคันนี้กันเลย ไอ้ฮานี่ นี่อันนี้นี่เฮซี่ ไอ้ที่เนี่ยโคตรท็อปเลย ท็อปเซิร์ฟ เออท็อปเซิร์ฟแต่กูอยากแตกต่างไง กู
ข้ามไปต่อนะครับ ทีนี้
ปากกานี่หน่อย
ตอนที่เราใช้ Premiere Pro อะลูก อาจารย์ให้ทำสองอย่างคือ
ไอ้มันเป็น skin
ทุกครั้งเราจะต้องคลิกที่ New Project ก่อนใช่ไหมคือสร้างโปรเจกต์มาก่อนเพื่อ
เบลลี่ปะ มันเป็น skin เบลลี่ของเดิมปะ
ให้มันมาที่หน้าจอโล่งๆแบบนี้
เออตัวนี้กูอยากได้ skin สวย
อ่ะฮะ
กูเก็บตังค์ซื้อ
นี่ก็โล่งเกินไปรอแป๊บนึง
อ่ะฮะ
คอมแรงเกินรอต่อไปนะสลิงชิปข้าว โอเคมาแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเราทำไงต่อ
มันมี
เราจะต้องทำการสร้าง sequence ก็คือกำหนดขนาดของวิดีโอใช่ไหม
อ่ะฮะ
สร้าง sequence เราทำยังไง กด Ctrl N มาที่หน้านี้
Control N
หรือไปที่ไฟล์ new และ sequence
ไม่ช้าดิวะ
โอเคไหมนี่แหละคือคำตอบของโจทย์ข้อนี้จบ ไม่บอกคำถามว่าคำถามคืออะไรแต่บอกคำตอบ
อ้าว
อ่ะ
เอาแล้วไง มีคนแปลกมา
โจทย์ถามว่า
ว่า
วิธีการสร้าง sequence ทำยังไง
อ๋อแล้ว sequence คืออะไรอาจารย์
ก็พูดไปเมื่อกี้เอง
ก็แบบมันนี่มันลื่น เนี่ยเห็นปะ
ฮะ
Control N จบ
ไอ้หนูคนไหนในสำเนียงโฟโด โฟโด
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอเคทีนี้
ได้อยู่
โจทย์ก็ถัดไปนะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
โจทย์ถามว่า
วาลู
มันที่เยอะว่ามันช้าหรือเปล่า
เมนูนี้เอาไปทำอะไร มีรูปมาให้ แต่ว่าอย่างที่บอกรูปมันไม่ชัด
ตัด
ตัดเหรอ อ่ะ นั่นแหละ แกก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
โอเค
ถัดไป ถ้าอาจารย์กด Ctrl X ที่คลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้น Ctrl X ตัว X นะ ตัว X X กากบาทอะพอกดปุ๊บ
นี่ไงวะ
เกิดอะไรขึ้น
หาย
นี่ไง
เออ
ไม่หรอก
มันไม่เชิงลบนะ Ctrl X เนี่ย สมมติอาจารย์กด Ctrl X ใช่ป่ะ มันจะหายไป แต่เมื่อไรก็ตามที่อาจารย์กด Ctrl V มันก็จะได้คลิปมาเห็นป่ะ
มันคือการก๊อปไว้แล้วก็ หายไปได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
มันจะคล้ายๆกับก๊อปนะ
มันไม่ช้าหรอก
ฉะนั้นเราต้องไปดูให้ดี อันเนี้ย สมมติอาจารย์กด Ctrl C อันนี้กด Ctrl C นะ Ctrl C ปุ๊บ
กูสู้ซื้อเซนด้ามันไม่เห็นอยู่บนเลย
คลิปไม่หายแต่เรากด Ctrl V ปุ๊บ ได้คลิปเหมือนกัน แต่กด Ctrl X ปุ๊บ คลิปหาย
มันคือคัดใช่ไหมอาจารย์
ใช่หรือสมมติอาจารย์อยู่ตรงนี้
การย้ายเหรอ
อาจารย์กดคลิกขวา
เดี๋ยวจริงเจ๋งที่ไหนเจ๋ง
ตัวนี้แล้วกัน แล้วเลือกคัด เห็นปะมันจะลางๆ อาจารย์ไปวางในอาจารย์ที ปุ๊บ
การย้ายเหรอคะ
มันจะหายไป
การย้ายเหรอ
เหนื่อยใจ
ไม่บอก
อะไรวะ
มันคือการกดคัดอะคัดแปลว่าอะไรอะนั่นแหละ
ตัด
นั่นแหละคือคำตอบ
โอเค
อะไรนะ
อันนี้ไม่ต้องดูหรอก frame rate รู้อยู่แล้วแหละว่าคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
25 frame rate คืออะไร
เลี้ยวโหดอยู่นะความเร็ว 200
ก็เฟรมของขนาดจอ
เลี้ยวโหด แต่300เลี้ยวไม่ไหว
อ่ะถ้าโจทย์ถามว่า 25 fps จะมีกี่ภาพใน 1 วิ
20 30ครับ
โอเค กิจพูดถูก เอาไป
โอเค
นี่นี่โคตรโหด
เลยเต็ม ข้อใดไม่ใช่ไฟล์วิดีโอ มีช้อยกขคงมาให้ ไม่บอกหรอก
อ้าวจะต้องบอกเด็ก
เฮ้ย บอกก็เฉลยสิ ข้อใดไม่ใช่ไฟล์วิดีโอ
แล้วไฟล์รูปภาพมีอะไร
อ่า
มี Movie MPEG FLV PSD พูดคำเดียว
มูวี่ครับ
อะไรเอ็มเป็ก
MPEG
เอฟเฟกต์รีเจนไง
ใช่
มูวี่ฮะ
อ่ะโจทย์ข้อถัดไป
โอ้
เครื่องมือตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไร ทั้งหมดเนี่ยมันเรียกว่าอะไร สมมุติอาจารย์เผลอปิดไปใช่ไหม
เหนื่อยว่ะ
อาจารย์จะไปเปิดเมนูเนี้ย อาจารย์ไปที่ Windows
คิดถึงพี่บีเชนแม่งเลย
แต่ว่าเครื่องมือตัวเนี้ยชื่ออะไร คือตัวนี้ จบ
อ๋อฮะ
โอเค
Again ค่ะ
โอเคค่ะ
โจทย์คือถามว่าเครื่องมือเนี้ยชื่อว่าอะไร
ถูก
ถ้าสมมติอาจารย์ปิดไปใช่ป่ะ อาจารย์ต้องไปเปิดจาก Windows ใช่ไหม แล้วเราต้องไปหาเมนูตัวนี้
ถูก
จบ
มีทู
Format
มาอัพก่อน
H.264 คืออะไร
ไหนอ่ะ
อัพก่อน
H.264
อันอาจจะเก่งก็ได้นะ
มันเป็นสกุลหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
แล้วก็มากาดกูตอบได้
เป็น preset
กูได้ขายซื้อละ20 ล้าน
ของ มันไม่ขึ้นนะ เอางี้ละกัน ข้อนี้ให้เราไป search Google ว่า H.264 มันไม่ได้เปิดเน็ตมันเลยไอ้นี่ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเปิดเน็ตก็ได้ เปิด Wi-Fi ก่อน มันน่าจะพอได้อยู่ H.264
โอ้ย
คืออะไร
กูจะเลี้ยวโหเนี่ย
ระบบบันทึกภาพ
เล่นอย่างเหนื่อย
นะครับ
การบีบอัดวิดีโอ
ใช่ H.264 เนี่ยอธิบายเลยมันคือการบีบอัดไฟล์วิดีโอนะครับที่ได้ความคมชัดระดับ HD แต่ว่า
คอตาย
พื้นมันไม่กินพื้นที่อ่ะ ประหยัดพื้นที่แต่ได้ภาพคมชัด
เย้
ไฟล์ H.264 นะครับ สกุลที่มันรองรับเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็มีหลายนามสกุลนะครับ แต่จริงๆเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปอ่ะเฉลยไปแล้ว
อ้าว
ใน choice
H.264
ใช่
โอเค
โอเค ครบแล้ว ข้อที่เหลือที่ไม่ได้บอกคือมันง่ายมากจนแบบอ่านโจทย์ไม่ต้องมีความรู้ก็ตอบได้เลย
เปล่าแถมให้ไอ้ ไม่ยาก
ใช่ ประมาณนี้ ง่ายง่ายมาก ง่ายมาก
ได้แค่เครื่องยนต์
ไม่เข้าใจ
สมหน้า
มึงรู้เลยไหมเหนื่อยว่ะ อ๋อ
เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้
ขับสี่ล้อ
ไม่ประมาณ
เดี๋ยวเวลา15 นาทีทำอะไรก็ทำไป เช็คชื่อดีกว่า
ไม่เอาอีกด้วย
กับอาจารย์นี่แหละ
คนอย่างเนี้ย
15 นาที
นะ กูปวดหัว
RV 7 นาทีก็จบได้
ไก่เนี่ย
เอาล่วงไป
อูดิ
เออคนละข้างเลยปะ
อัลตรา ไรอ๋อ
เอา
อันนี้มัน
มาเช็คชื่อมา
เทคโนโลยี